หนาวนี้ลืมอะไรหรือเปล่า เรื่องสุขภาพ iQair ช่วยได้ พกไปได้ทุกที่เลย คุณยังจำได้ไหม ที่ตื่นมาตอนเช้าอ่ะมีหมอกทุกวันเลย แต่ไม่ได้อากาศเย็นเลยนะ เวลาหายใจก็คันจมูก ทั้งไอทั้งจามเลย บางคนก็แพ้เป็นผื่นขึ้นตามตัวเลยก็มีเหมือนกัน หรือถ้าหนักๆเนี่ยอาจจะไอเป็นเลือด ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะ คุณลองถ่ายดู Facebook เมื่อปีที่แล้วอ่ะ คุณก็จะเห็นเลยนะข่าวที่ว่าคนไอเป็นเลือด คนเข้าโรงพยาบาลอะไรสารพัดเลยนะครับ ก็เพราะว่ามีฝุ่นในอากาศหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเอง มาทุกปีเลยนะครับ หน้าหนาวปีนี้มาแน่นอน คุณได้เตรียมกันเพื่อการดูแลสุขภาพของคุณ และคนที่คุณรักด้วยหรือยัง นี่เลยครับ iQair เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ผมก็ขอแนะนำเลยนะครับ เครื่องฟอกอากาศของ iQair Atem Plus ซึ่งผมบอกแล้วนะครับว่าแบรนด์เนี้ยใครเคยได้ยินชื่อนะ ต้องคุ้นหูแน่นอนเลยนะ iQair เพราะว่าทุกคนเนี่ยใส่ใจเรื่องฝุ่นแล้วใช่ไหมก็ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันตัวหนึ่งชื่อ iQair นั่นเอง หรือ iQair เนี่ยมันก็คือชื่อของแอปพลิเคชัน ตรวจเช็คสภาวะฝุ่นในอากาศชื่อดังนั่นเองนะ และนี่เลยนะครับ iQair Atem Plus ชุดเครื่องฟอกอากาศประสิทธิภาพสูง โดย iQair Atem Plus เนี่ยมันจะมา สองกล่องนะฮะ นี่เป็นกล่องเล็กกับกล่องใหญ่นะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นกล่องสำหรับติดตั้งในรถยนต์นะฮะ ตัวนี้เป็นกล่อง iQair Atem Plus นั่นเองนะ โอเคฮะ เราก็จะมา Open Box กันดูนะครับว่า iQair Atem Plus มีอะไรบ้างนะครับ
What is in the book?
Is a
It's
Is a เครื่องฟอกอากาศ
something.
It's something in the box. ตะดาโอ
Oh,
้
what is it?
iQair Atem Plus
Yes.
Yes <laughs> โอ้ย ลูกฉัน ไปอยู่ต่างประเทศเถอะ <laughs> นี่เลยตะดาอันนี้คือฐานนะครับ เราสามารถเอามาต่อกันได้เลยนะ ไม่สิพูดผิดเราต้องมาต่อกันเท่านั้นนะ ก็ถอให้ดูเลยกันนะครับ นี่เป็นฐานนะฮะ ฐานสำหรับเครื่อง iQair นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัวนี้ iQair Atem Plus เครื่องฟอกอากาศประสิทธิภาพสูงเลยครับ นี่เลยนะครับจะได้ก็เอามาติดตั้งให้ดูกันเลยนะว่าติดตั้งแบบนี้นะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะ นี่เรียบร้อยครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ ก็สามารถหมุนได้ด้วยนะ เนี่ยเราอยากให้ลมมันพัดไปทางไหนเนี่ยก็สามารถหมุนได้เลย
Bye bye, the happy five.
เย้ The Air Purify แล้วตัวนี้นะครับเป็นที่เก็บปลั๊กไฟแล้วก็หัวชาร์จประเภทต่างๆนะครับ นี่เลย
Bye bye, the
เราก็สามารถเอามาใช้งานได้แบบสะดวกสบายเลยนะครับ หัวชาร์จมีทั้งหมด สี่ แบบนะครับนะ
Wait, the happy five.
ก็นี่นะครับประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะไปได้รูปร่างแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยก็สามารถกดใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ นี่กดเปิดได้เลยนะเวลากดเปิดก็สามารถเลือกแรงลมได้ตรงนี้นะ ดูสินี่จะเป็นสีนะครับ เห็นปะมีสีแดง มีเสียงด้วยนะ นี่ปุ๊บ เป็นสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินมากขึ้น น้ำเงินสุดๆนะฮะ ก็เป็นแรงลมที่เราเลือกได้นะครับนะ คือที่ผมเลือกแบรนด์ iqair Atem Plus เนี่ย เพราะว่าเป็นแบรนด์มาตรฐานยุโรป ออกแบบในสวิตเซอร์แลนด์ และผลิตในเยอรมนี เป็นแผ่นกรองเกรดการแพทย์เลยนะครับ มั่นใจได้เลยนะ เห็นเครื่องเล็กๆ น้ำหนักเบานำไปใช้ได้หลากหลายที่แบบนี้นะครับ บอกเลยนะว่าประสิทธิภาพการกรองเนี่ยไม่แพ้เครื่องกรองอากาศขนาดใหญ่เลยนะครับ คือจะบอกว่าเครื่องฟอกอากาศ iqair Atem Plus เนี่ยมันเล็กแล้วก็เบา เราเนี่ยสามารถเอาไปติดตั้งเป็นเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์ได้เลย แล้วก็อีกกล่องหนึ่งนะ เป็นตัวติดตั้งในรถยนต์นะครับ เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูเลยนะแต่พิซซ่ามาส่งแล้วไม่ใช่ <laughs> พูดเล่นนะ ไม่ใช่พิซซ่านะ โอเคฮะ ก็นี่เลยนะ เป็นตัวติดตั้งในรถยนต์นะ โดยตัวนี้จะเป็นตัวยึดเครื่องฟอกอากาศ iqair Atem Plus นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวติดตั้งกับเบาะคนข้างหน้านะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นตัว charger นะครับสำหรับชาร์จเสียบไว้ในรถได้เลยนะครับ ลืมบอกไปนะฮะว่ามันมีวิธีการติดตั้งอะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะครับ เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่ามันโอเคหรือเปล่า และในสถานการณ์จริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
นี่นะฮะเราก็เอารถมาวิ่งข้างนอกกันจริงๆเลยนะครับ ว่าตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ พอดีเมื่อกี้ผมเปิดหน้าต่างนะ <laughs> แล้วก็ รถบรรทุกมันวิ่งผ่านนะครับ แล้วก็เนี่ยเองที่เห็นเลยนะฝุ่นนี่แปดสิบกว่าเลยนะฮะนี่นะฮะ ประมาณนาทีกว่าๆนะครับไม่ต้องถึงสามนาทีอย่างที่เขาบอกนะลดจากแปดสิบกว่าลงมาเหลือสามสิบต่ำกว่าสามสิบนะครับตอนนี้ยี่สิบเก้านะครับก็เดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันเนาะโอ้โห ลงมาศูนย์เลยนะ นี่เลยนะลงมาศูนย์เลยนะครับคือก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเครื่องกรองอากาศ iqair Atem Plus เนี่ยมันกรองได้ค่อนข้างจะดีมากเลยนะก็บอกตรงนะว่าในรถเนี่ยมันเป็นพื้นที่แคบด้วยไงพอเป็นพื้นที่แคบดูสิ ลงมาศูนย์เลยนะเออแบบโหดมากอะลงมาศูนย์เลยนะครับนี่ลองดูเลยนะ ก็ดีมากๆเลยนะ
แค่นั้นยังไม่จบนะครับ เพราะว่าเครื่องฟอกอากาศ iqair Atem Plus เนี่ยสามารถกรองไวรัสได้ด้วย เพราะว่าเป็นแผ่นกรองแบบ Hyper HEPA มาตรฐานยุโรปกรองได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ไมครอน ครอบคลุมทั้งไวรัสแล้วก็ฝุ่นทุกขนาดเลยนะครับทีนี้ถ้าเกิดเรามานั่งถามว่าไอ้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ไมครอนเนี่ยมันเล็กแค่ไหนอะนึกออกใช่ไหมเรานึกไม่ออกไงมันเล็กแค่ไหนเนี่ยผมก็จะตอบง่ายๆเลยนะครับว่าไอ้ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยไอ้ฝุ่นในอากาศที่มันมีปัญหากับเราอยู่เนี่ย มันคือ สองจุดห้า ไมครอนนะครับ เป็นฝุ่นขนาด สองจุดห้า ไมครอน แต่เนี้ย ขนาด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ไมครอนยังกรองได้นะครับ คุณลองคิดดูนะว่ามันละเอียดขนาดไหน เอาอยู่หรือเปล่า ทำให้เวลาเราไปอยู่นอกบ้านเนี่ย หรือไปอยู่ในที่ที่เรากลัวว่าจะมีเชื้อโรคอยู่ในอากาศ แล้วก็สามารถพกเจ้าเครื่อง iqair Atem Plus ขนาดเล็กเนี่ยไปไว้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน สถานที่ต่างๆเนี่ยเอาไปวางไว้ข้างๆโต๊ะ แล้วก็ส่งอากาศที่สะอาดบริสุทธิ์มาหาเราได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Atem ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะบอกอายุแผ่นกรองคงเหลือตามการใช้งานจริงเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเครื่องฟอกอากาศที่น้ำหนักเบาขนาดเล็ก พกพาไปได้ทุกที่นะ ไม่ว่าจะไว้ในบ้าน นอกบ้าน ในรถคาเฟ่ ที่ทำงานสามารถกรองไวรัสได้ด้วยมาตรฐานยุโรป คุณภาพไม่แพ้เครื่องฟอกอากาศขนาดใหญ่ อย่าง iqair Atem Plus เนี่ย คือตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ ควอลิตี้แอร์ ดอท คอม ทับ อาเทม ขีด plus นะครับ ลองเข้าไปดูได้เลยนะ คิดถึงฝุ่นคิดถึง iqair Atem Plus เพื่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักนะครับ